ไปเอามาตื่นยามมื้อเช้ามายอดวิวน่ะ
คน
มันมีคนมาเข้าเบิ่งนำมัน10,000คลิปชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
อืม โอ้
หมื่นคน
เออเออ
เดี๋ยวผู้ติดตามมันก็ขึ้นมา 500
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้มามืดๆหน่อย
ก็เลย ไปเรื่อยๆ
เรา มาคุยกันไปนะคะ วันนี้มาทักทายน้องชายนะคะ เข้าของมาฝากค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนเข้ามาก่อนนะคะ จะให้ดูนะว่ามีอะไรแบบของหนักมากนะคะ ทุกคน เราก็แบบฟังไปนะคะ ทักทายกันไปเนาะ ได้เจอมิตรภาพดีๆนะคะ น้องชายนะคะ ให้ยืม power bank เอามาคืนเขานะคะ พอดีเราก
สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับชายอิสระตื่นธรรมครับ
็ เดี๋ยว ต้อง ดูไปคุยไปนะคะ ทุกคน พอดีมาทักทายเดี๋ยวถ้าเพื่อนทำ channel เข้ามาก็จะแนะนำให้รู้จักกับน้องชายนะคะ น้องชายอิสระนะคะ ตื่นธรรมนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่อาจจะมาชมย้อนหลังเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะคะ ทุกคน เราก็จะคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ใครอยากคอมเมนต์ทักทายก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แสงมันอาจจะย้อนหน่อยนะคะ ตรงนี้อยู่ที่สวนจตุจักรนะคะ เราก็อาจจะมาทักทายกัน จะถามว่าผิดเวลาไหม ช่องเอสแฟชั่นไม่เคยมีเวลาอะไรที่แบบว่าเป๊ะๆนะคะ เอาเลิกดีเลิกสะดวกนะคะ ทุกคน ขากล้องก็ยังไม่ได้เตรียมมาเนี่ยเอาขาเล็กมานะทุกคนนะ ที่จริงมันต้องหันหน้ามาทางเฮาพี่เด้
แม่นแต่ว่ามันต่ำไง
มันต่ำมันมาบ่ได้ เออก็เบิ่งย้อนแสงสิละเด้อพวกแก้วพี่น้องปองไป โตถามว่าลงคลิปจังใดแม่นบ่
แม่น
ลงแล้วเปิดจังใดแม่นบ่ เราต้องเอา
เพราะว่า ลงบันได ก็ต้องเข้าไปพุ่น
เออ
โลเกีย แล้วค่อย
เพื่อ
เพื่อไปเปิด
โอ้ยเนาะ
แล้วก็ค่อยออกมา
แล้วก่อนทำช่องบ่ได้เรียนรู้อิหยังนำเขาเลยบ่
บ่
จั่งซี้แม่นบ่ สมมุติว่าเราจะลงคลิปใช่ไหม
อ่าฮะ
สมมุติว่าเราจะลงคลิปเอามาเริ่มใหม่ก็ได้ เนี่ย อันนี้เราจะไม่อยู่ข้างหน้าแล้วแม่นบ่เรากดเข้าไป
อือฮึ อือฮึ
เรากดเข้าไป สมมุติว่าเรามีคลิป เนี่ย เห็นไหมเครื่องหมายบวก
อือฮึ
อันนี้ลงแล้ว อันนี้บ่ทันลง เบิ่งสิลองลงอันนี้เบิ่งเด้อ
อือฮึ
อันนี้ นี่ บรรยาย ภาคปฏิบัติเนาะ จะเขียนหัวข้อหยังก็เขียนมาจั่งซี้แหละ
เอาอีโมจิเอาใส่นะ
ก็นี่ดิ นี่ได้เห็นบ่เฮาก็กดจิ้มเข้าไปเฮาก็กดหา
อ๋อ
เออ นี่ เฮาก็มาแฮชแท็กทีหลังเนาะ พอจั่งซี้เสร็จแล้วแม่นบ่ พี่ตั้งหัวข้อในภาคปฏิบัติเนาะ
อืม
อ่ะ
อ๋อ
เปิดสร้างรายได้เห็นบ่เนี่ย เนี่ยกดไปเลยจิ้มไปเลยเนี่ยเห็นบ่
อืม
เนี่ยเธอสิไปยุ่งยากอิหยังแล้วเธอก็ออกมา อันเนี้ยเฮาตั้งเวลาไว้เลย อ่ะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่21ใช่ไหม
อ่า
พี่จะลงเวลา สัก สามทุ่มครึ่ง เนี่ย พี่ตั้งไว้เลย สามทุ่มครึ่งเนี่ย
อืม
ตั้งไว้ สามทุ่มครึ่งแม่นบ่ พี่ก็มากด แต่อันนี้พี่บ่ได้เฮ็ดปก พี่ขี้คร้านทำแต่ที่จริงนะการทำปกก็สำคัญมาก พอเฮามากด ตรงเนี้ยไม่สร้างมาเพื่อเด็กใช่ไหมเราก็โหลดเลย
อืม
มันก็สิโหลดให้เฮาเลยอ่ะเธอสิไปเฮ็ดอิหยังมากมายช่วงนี้พี่สิบ่ค่อยเฮ็ดปกเพราะว่าหยังยอดมันตกไงยอดมันลง
อืม
พี่ก็เลยขี้คร้านเฮ็ดปกประเด็น เรื่องของเรื่องมีส่ำนี้บ่มีหยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน
เพราะว่า ปกติผมไปลงในแต่ใน YouTube ไง พอไปลงใน
อันนี้ก็ YouTube ตัวเธอสิไปลงที่ไส
ไม่ลงในช่องมันไงแต่ลงในช่องมันก็สิบ่คือแบบนี้ มันก็เป็นคือกันเหรอ
งงมากจั่งใด
งงบ่
งงตัว เธอเฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่ เธอเข้าไปใน YouTube แม่นบ่
อ่าฮะ
แล้วเธอเข้าไปเครื่องหมายมันบวกแม่นบ่
อ่าฮะ
แล้วเธอก็เอาจิ้มลงคลิป
อ่าฮะ
ตั้งหัวข้อ
อ่าฮะ
ได้คือกัน เอาตามความสะดวก มันก็ได้คือกันบ่แม่นว่าบ่ได้
ไม่ยังสงสัยว่าเอ้าไอ้เมื่อกี้นี้มันยังมีอยู่เหรอ เดี๋ยวเบิ่งแป๊บ
ถ้าเธออยากเฮ็ดไฮไลต์แม่นบ่
อ่าฮะ
เฮ้ย อันนี้มันคือบ่ขึ้นไฮไลต์ให้เราวะ ปกติมันสิขึ้นไฮไลต์เดะ
หรือว่ามันบ่
อันนี้คืออะไร?